หัวหน้าสายตรวจนะครับ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับแล้วก็ ทุกคนนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้ดำเนินการต่อไปนะครับเพราะเหตุผลตรงนี้นะครับที่ผมได้ทำโครงการนี้ เพื่อเยาวชนนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราได้นะครับอาจจะเราขาดทุนแต่เราได้กำไรชีวิตในในเรื่องทุกเรื่องนะครับไม่ว่าในเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะครับและความมั่นมั่นคงนะครับ ในการที่เรามาดำรายนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราได้ ทำกิจกรรมตรงนี้เพื่อฟื้นฟูนะครับ บรรพบุรุษนะครับถ้าตามวัดไซเนี่ยก็จึงได้นำหน้านำรายกันนะครับเพราะสมัยก่อนนะครับยายกาลีตากาล่าแล้วก็ ผู้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับแล้วก็นายอินเจ้าดงนายกงเจ้าป่านะครับก็เป็นผู้ที่มีภูมิปัญญานะครับ ก็ได้ไปทำสวนนะครับ ไม่มีเครื่องจักรอันทันสมัยนะครับที่เข้าไป ปราบ